เนี่ยอีวิทก็เป็นไงบ้างอะ
เห็นฟอร์มบอกว่าซ้อมน้องอยู่นะ
กระทืบเหรอ
ซ้อมโยนรับไม้ค่ะ
พูดให้มันเคลียร์ๆด้วยค่ะ
พูดสั้นๆแค่นี้ไม่เข้าใจ
ซ้อมหนอง
โยนรับไม้อะ
เออทำอะไรจ๊ะ
พี่รับแต่งหน้าไหมคะ
รับค่ะ นั่งเลยนั่งเลย
พี่สวยพี่วิทย์ไม่อยู่นะ
ก็จะไปยากเลยล่ะมึงกับกูไง
พี่หนูไม่ใช่ช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะ
อ่ะเหมือนกันนี่แหละเข้ากันสุดๆมาเร็วๆอย่าลีลา อืม เอาประมาณไหนดีคะเนี่ย
เอ่อหนูจะไปเดินงานกีฬาสีอะค่ะอยากให้พี่ช่วยแต่งแบบเอาให้มันจึ้งๆหน่อย
จึ้ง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 เอาสีอะไรดีจ๊ะ
หนูอยู่สีฟ้าค่ะ
อ๋อ อยู่สีฟ้าสบายเลยนี่สบายมาก
แต่ว่าหน้าน้องยังเด็กอยู่เลยแบบแต่งเบาๆพอดีไหมคะ
ไม่ได้พี่เดี๋ยวหนูแพ้สีอื่นขอแบบจึ้งๆเลย
อ่า
โอ้ สบายจัดให้เลยแหละเนี่ยคิ้วสีฟ้าเริ่มเลยกูอะ
แน่ใจนะพี่สวย
จึ้งขนาดนี้
หนูลืมตาได้ยังคะพี่
ได้แล้วจ้ะ
พี่
เป็นไงตะลึง
ทำไมแต่งหน้าหนูแบบนี้อะ
เอออยู่สีฟ้าไงคะขอแบบจึ้งจึ้งเป็นไงจึ้งดิ <laughs> ตะลึง
รับรองค่ะว่าคนมองทั้งขบวนแน่นอน
แต่หนูต้องถือป้ายสีนะพี่
อ่ะมาตรงเลยมาตรงเลยถือป้ายสีด้วยใช่ไหมแค่เห็นหน้านี้ไม่มองป้ายแล้วนะรู้เลยอีนี่อยู่สีอะไร
แต่ตอนที่พี่อยู่มอต้นนะพี่ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ
พี่
โอ้ยอะไร
หนูลืมไปว่าตอนมต้นน่ะหนูอยู่สีฟ้าแต่ตอนนี้หนูขึ้นมสี่แล้ว
แล้ว
หนูอยู่สีแดง
โอ้ยแบบนี้แก้ยากแล้วล่ะค่ะ
เอางี้ ไปย้ายสีเหอะมาห้าร้อย
แก้ไม่ได้หรอกพี่
โอ้ยลบหน้ามึงหมดเวลาแล้วค่ะ สวยเนี่ย
อืม มีฝีมือเหมือนกันนะ
ฟ้านี้แม่งเด่น
พี่สวยแต่ก็จะว่าไปก็สงสารน้องเขาว่า
เขาไม่รอบคอบเองค่ะ
เฮ้ยแล้วถ้าน้องบอกสีแดงตั้งแต่แรกแต่ก็จบแหละ
เออกูแต่งไปนี่เลย ยมมาบาล
โอ้ยพี่สวย สีฟ้าดีแล้ว
อยากเป็นสีอะไร
ไม่เอา